สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแง่มุมการทำงานในด้านต่างๆ ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ผ่านทางการร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในรายการนะคะ และวันนี้เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมยังคงอยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีค่ะ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่กับเวลาเดิมค่ะ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะ และคุณผู้ชมก็ยังคงสามารถรับชมรายการของเราได้ผ่านทาง 2 ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยค่ะ กับแพลตฟอร์มแรกก็คือ YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ แพลตฟอร์มที่ 2 คือ Facebook ที่ตอนนี้เราทำการถ่ายทอดอยู่ใน 2 เพจหลักๆ ค่ะ เพจแรกคือเพจสถานีวัฒนธรรม อีกหนึ่งเพจคือเพจแหล่งเรียนรู้ ศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยให้กำลังใจกันได้ ที่สำคัญค่ะฝากไว้ด้วยอันนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม ถ้าหากว่าใครที่รับชมอยู่ในแพลตฟอร์ม YouTube อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้สักนิดนึงนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ก่อนใครค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับรายการของเราในวันนี้ต้องบอกว่าหัวข้อหรือว่าประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันน่าสนใจมากเลยนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมที่เราจัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนนะคะสำหรับกิจกรรม Youth Talent Popular View Award นั่นเองนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเราจะเป็นการมอบรางวัลประจำเดือนกรกฎาคมปีนี้ 2564 นะคะ กิจกรรมนี้เนี่ยปกติแล้วจะเป็นกิจกรรมที่ให้เรามาร่วมกันลุ้นร่วมกันเชียร์นะคะว่า เทปการแสดงบนเวที Youth Talent หรือว่าในรายการเยาวชนคนสร้างสรรค์ที่เรามี 15 การแสดงในเดือนที่ผ่านมา มาลุ้นกันค่ะว่าโรงเรียนไหนการแสดงไหนที่ได้รับยอดวิวสูงที่สุดในช่องทางแพลตฟอร์ม YouTube ของช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ ก็จะนับระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ และเราก็ได้รางวัลชนะเลิศแล้วนะคะ โรงเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็จะได้แก่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน มาพร้อมกับการแสดงสืบสานนาฏกรรมราชสำนักโขนละครเฉลิมพระเกียรติในสถานีวัฒนธรรมที่เราถ่ายทอดออกไปนะคะ และแน่นอนค่ะแหมพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ เป็นไปไม่ได้เลยถ้าหากว่ากิ๊กจะมานั่งพูดอยู่คนเดียวนะคะ วันนี้เราก็ได้เชิญโรงเรียนที่ได้รับรางวัลมาเป็นตัวแทนแล้วนะคะ รวมไปถึงผอ.นะคะของทางฝั่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมของเราด้วยนะคะ ช่วงนี้ต้องขอแนะนำทั้งสองท่านเลยค่ะ ท่านแรกนะคะท่านผู้อำนวยการเอกสิทธิ์วัฒนจันทร์นะคะ ผู้อำนวยการกลุ่มเสริมสร้างสุนทรียะทางวัฒนธรรมนะคะ สวัสดีค่ะผอ.ป้องค่ะ
สวัสดีครับ
อีกหนึ่งท่านนะคะที่อยู่ข้างกิ๊กเลยตรงนี้นะคะ ก็คือท่านผู้อำนวยการวิธานพรหมสุดสินทุศักดิ์นะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน สถานศึกษารางวัลพระราชทาน พุทธศักราช 2562 นะคะผอ.สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้เราได้มานั่งอยู่ข้างๆท่านผู้อำนวยการทั้งสองท่านซึ่งแน่นอนนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญในการที่จะกำหนดนโยบายหรือว่าทำสิ่งต่างๆเพื่อที่จะผลักดันให้น้องๆเยาวชนศิลปินเยาวชนเหล่านี้ได้มาแสดงความสามารถแล้วก็เปิดพื้นที่นะคะในการที่จะส่งต่อความสามารถของตนเองให้หลายๆคนได้เห็นเป็นที่ประจักษ์นั่นเองดังนั้นเริ่มแรกเลยขออนุญาตถามผอ.ป้องก่อนเลยค่ะว่า รู้สึกยังไงบ้างวันนี้อยากจะให้แสดงความยินดีกับโรงเรียนที่ได้รับรางวัลสักนิดนึงค่ะ
ครับก็ขออนุญาตนะครับ ในสถานการณ์โควิดช่วงนี้ก็ ค่อนข้างกังวลนิดหนึ่งว่าที่เราเชิญสถาบันการศึกษาเข้ามาแสดง
ค่ะ
ในช่วงเยาวชนคนสร้างสรรค์เนี่ย ก็มีความกังวลว่าหนึ่งด้วยจากตัวน้องเองยังมี 3ส่วนคือมีผู้ปกครองส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
มีตัวน้องเองแล้วก็มีพวกบรรดาครูอาจารย์
อา
เราก็กังวลว่าเอ๊ะจะขออนุญาต เชิญมาได้ไหมจะยินดีเข้ามาร่วมไหม
ค่ะ
นี่ก็ต้องขอ ในฐานะที่ผมเป็นผู้แทนกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ค่ะ
โดยสถานีวัฒนธรรมครับต้องขอชื่นชมและขอขอบคุณ สำหรับโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับสำหรับรางวัล
ค่ะ
Youth Talent Popular View Award ประจำเดือนกรกฎาคมครับขอบคุณครับ
โอ้โฮแต่จริงๆนะคะพูดถึงในแง่ของการจัดกิจกรรมเนาะมันก็จะมีข้อจำกัดหรือว่าเงื่อนไขต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงแต่ละเวลาเนาะแต่ที่สุดแล้วเราก็ได้แล้วสำหรับผู้ชนะนะคะสำหรับโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนนะคะผอ.ขาเดี๋ยวหนูถามท่านผอ.วิธานบ้างดีกว่าว่าตอนที่รู้ว่าได้รับรางวัลเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ อยากจะนำเรียนคุณกิ๊กพิธีกรแล้วก็ทุกๆท่านนะครับว่า
ค่ะ
พอเราได้ทราบข่าวว่าโรงเรียนเราได้รับการโหวตให้เป็นโรงเรียนที่มี ผลของผู้ติดตามชมเนี่ยมากที่สุดแล้วก็ประทับใจที่สุดใน รอบเดือนมหามงคลเลยนะครับสำหรับเดือนนี้คือเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนที่ มีตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่10เราก็ภาคภูมิใจแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ฝึกซ้อมที่เตรียมการกันมาครูบาอาจารย์ก็หายเหน็ดหายเหนื่อยลูกๆก็มีความสุขครับ
อืมค่ะคือเรียกได้ว่าเป็นรางวัลที่เหมือน ชื่นใจแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเนี่ยผลงานที่เราทำออกไปได้รับความชื่นชมแล้วก็ได้รับกำลังใจดีๆกลับมาด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ที่ขออนุญาตย้อนกลับไปที่เรื่องของการแสดงกันบ้างคือการแสดงวันนั้นเนี่ยที่เลือกมาเป็นการแสดงโขนละครเฉลิมพระเกียรตินะคะเลยขออนุญาตถามท่านผอ.นิดนึงค่ะว่า ทำไมถึง พอรู้ว่าจะต้องมาแสดงที่เวทีช่องของเราทำไมถึงเลือกการแสดงโขนละครมา
ครับ ก่อนที่จะตอบว่าทำไมถึงเลือกการแสดงโขนและละครในการแสดงในวันนั้นนะครับก็อยากจะนำเรียนขอบคุณทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง2เดือนเศษๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่เราว่างเว้นจากกิจกรรมต่างๆเพราะเปิดภาคเรียนมาเนี่ยปีนี้เราเรียนออนไลน์ตลอดเลย
อ๋อออนไลน์หมดเลยค่ะ
นะครับหมดเลยเด็กๆไม่ได้มาพบปะกันไม่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันเลยเพราะฉะนั้นกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเป็นต้นเหตุหรือเป็นต้นทางที่ทำให้เด็กๆได้มีโอกาสในการได้ พัฒนาตนเองได้แสดงศักยภาพผมนำเรียนว่า2ปีที่ผ่านมานะครับเราเจอพิษของโควิดเนี่ยทำให้เด็กไทยไม่ใช่เฉพาะแต่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนผมว่าทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
ต้องห่างหายจากการทำกิจกรรมดีๆต่างๆมากมาย
ค่ะ
ก็มีโอกาสครั้งนี้นะครับที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้จัดขึ้นโดยที่เราเลือกเอาการแสดงโขนแล้วก็ละครในมาเป็นการแสดงที่ใช้ในการแสดงเพื่อโชว์ให้กับทุกๆท่านได้ชมเนี่ยจริงๆนาฏศิลป์หรือศิลปะของไทยเนี่ยมีมากมายหลากหลายสาขาเลยแต่ที่เราเลือกการแสดง2ชุดนี้เพราะว่าการแสดงโขนก็ดีละครในก็ดีเนี่ยเป็นการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูงแล้วเราถือว่าเดือนนี้อย่างที่พรุ่งนี้ผมได้เกริ่นไปนะครับกรกฎาคมเนี่ยเป็นเดือนมหามงคลเป็นเดือนที่คล้ายวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่10ที่เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกการแสดงที่ถือว่าเป็นการแสดงชั้นสูงให้เหมาะสมกับ
อืม
พระองค์นะครับเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและเทิดพระเกียรติพระองค์ด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ อย่างงี้เนี่ยการแสดงยิ่งใหญ่มากด้วยแล้วก็เป็นการแสดงเพื่อเทิดพระเกียรติด้วยใช้เวลาในการฝึกซ้อมนานไหมคะ
จริงๆ ต้องบอกความจริงเบื้องหลังเลยจริงๆว่าการแสดงชุดนี้เนี่ยเราก็ใช้เวลาไม่มากนักเพราะอย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้นำเรียนว่าเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้การพบปะการเตรียมการอะไรต่างๆเนี่ยมันยากลำบากมาก
ค่ะ โอ้ใช่ค่ะ
แต่ด้วยโรงเรียนเนี่ยเรา มีกลุ่มหรือมีชมรมนาฏศิลป์ตรงนี้ที่มีความพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เหมือนกับมาเคาะสนิมมาปัดฝุ่น
นิดหนึ่ง
แล้วก็มาเตรียมความพร้อมจะแสดงเรื่องอะไรต่างเราก็มาเตรียมกันใช้เวลาไม่นานก็สามารถดำเนินการได้นะครับตรงนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ต้องให้เครดิตกับครูผู้สอนนะครับ
โอ้โฮ
ต้องให้เครดิตกับท่านว่าท่านตั้งใจนะครับ
ค่ะ
ท่านก็แจ้งมาที่ผอ.เลยนะครับโทรมาบอกว่า มีกิจกรรมดีๆตรงนี้ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยอยากจะร่วมผอ.ก็บอกเลยคำถามแรก ว่า ถามผู้ปกครองก่อนเพราะผู้ปกครองเป็นส่วนสำคัญเพราะเราจะเอานักเรียนในการดูแลของท่านมาเนี่ยก็ต้องได้รับความยินยอมผู้ปกครองไฟเขียวครับผอ.ผู้ปกครองไฟเขียวค่ะเอาเลยแล้วพวกเราก็วางแผนกันให้ดีวาง
ค่ะ อืม
มาตรการกันให้ดีในสุดก็ดำเนินการก็ใช้เวลา
ค่ะ
อาทิตย์เศษๆนะครับก็สามารถดำเนินการเข้าที่เข้าทางแล้วก็ออกมาโชว์ได้เป็นผลงานที่ทุกท่านได้ชมกันนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ อาทิตย์เศษๆแต่จากการที่ตั้งแต่ปิดภาคเรียนเปิดภาคเรียนน้องๆไม่ได้เจอกันมาหลายเดือนแล้ว
ครับ ครับ
อาทิตย์เศษๆนี่สามารถทำได้ขนาดนี้นี่ถือว่าเจ๋งมากเลยนะเก่งมากเลยค่ะ
ผมเพิ่มให้คุณกิ๊กนิดนึงคือจริงๆเนี่ยถ้าเป็นยามปกตินะ
ค่ะ
ทุกเย็นเนี่ยทุกเย็นเด็กๆในชมรมนาฏศิลป์เนี่ยเขาหลังจากเรียนปกติตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยนะครับ 3-4 โมงเย็นพอเลิกเรียนเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปที่ห้องนาฏศิลป์ละไปซ้อมกันทุกเย็นคือทำอย่างนี้เป็นกิจวัตรเพราะฉะ
อ๋อ ค่ะ อื
นั้นมันก็เลยช่วงนี้
ม
หลังจากที่ไม่ได้ฝึกไม่ได้ซ้อมกันมันก็เหมือนกับนักกีฬาไม่ได้ออกกำลังกายพอมาเจอกันอีกทีเขาเรียกว่ากระตุ้นนิดหน่อยมันก็เข้าที่เข้าทางนะครับ
ค่ะ โอ้โฮจุดติดง่ายมากเพราะว่า
ใช่
คือส่วนหนึ่งหนูว่าน้องๆเขาก็คิดถึงกันอยู่แล้วมีใจรักนะคะแล้วก็คนที่ฝึกบ่อยๆฝึกทุกวันคราวเนี้ยพอไม่ได้มาเจอเพื่อนไม่ได้มาเรียนเนี่ยมันจะรู้สึกว่าอุ๊ยอยากไปอยากทำแป๊บเดียวเนี่ยจำได้เลยใช่ไหมคะ
เขามีใจรักใช่ ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่เลย
โอ้โฮทีนี้หนูพูดถึงเรื่องของหลักสูตรกันนิดหนึ่งดีกว่าค่ะผอ.เพราะว่าจริงๆจากที่ได้ฟังท่านผอ.วิธานพูดเนี่ยรู้เลยว่าท่านเป็นคนที่กำหนดนโยบายแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้เด็กๆได้แสดงความสามารถจริงๆทางโรงเรียนเนี่ยค่ะได้มีการให้สนับสนุนหรือว่าผลักดันให้น้องๆเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเช่นเรื่องของชมรมต่างๆมีอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนของเรานะครับก็เป็นโรงเรียนมัธยมที่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จริงๆการจัดการเรียนการสอนเราก็เหมือนกับโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศนะครับเราใช้หลักสูตรเดียวกันนะครับนโยบายของผมในการบริหารโรงเรียนนี้ผมมีนโยบายสั้นๆง่ายๆเลยจำง่ายมากก็คือเน้นคุณธรรมย้ำคุณภาพอย่างแรกเลยก็คือเราจะปลูกฝังให้ลูกๆของเราเป็นคนดีเพราะผมเชื่อว่าคนดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่สังคมต้องการแต่อีกอย่างหนึ่งที่เราละเลยไม่ได้เลยก็คือคุณภาพหรือความรู้ความสามารถทีนี้อย่างที่พวกเราทราบกันดีนะครับทุกคนก็จะจับจ้องมองไปที่เรื่องของวิชาการเรื่องของเนื้อหาสาระในการเรียนในส่วนของคณิตวิทย์อะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วคนแต่ละคนมันนิ้วครับมันมีความไม่เท่าเทียมกันมันมีความแตกต่างกันนักเรียนก็เหมือนกันเขามีความถนัดเขามีความชอบเขามีความรู้ความสามารถที่แตกต่างกันเราจึงใช้ทฤษฎีที่เขาเรียกว่าทฤษฎีพหุปัญญาเข้ามาใช้ในโรงเรียนพหุปัญญาก็คือชอบอะไรถนัดอะไรมีความรู้ความสามารถอะไรโรงเรียนมีสนับสนุนเต็มที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อื
เพราะฉะนั้นโรงเรียนไม่ใช่เรื่องของวิชาการอย่างเดียวสำหรับรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนใครชอบกีฬาส่งเสริมใครชอบดนตรีส่งเสริม
ม ค่ะ อืม
นาฏศิลป์หรือทางด้านศิลปะก็เป็นอีกแขนงหนึ่งที่เราส่งเสริมแล้วที่สำคัญซึ่งถือว่าเป็นโชคของโรงเรียนด้วยที่เราได้ครูที่มีคุณภาพครูที่มีความเก่งอย่างโรงเรียนผมมีครูนาฏศิลป์5ท่านเป็นสุภาพสตรี4ท่านสุภาพบุรุษ1ท่าน
อืม ค่ะ อ๋อมีครู
ท่านก็มีใช่มีความถนัดในด้านนาฏศิลป์ในทางเชิงศิลปะที่แตกต่างกันไปบางท่านถนัดโขนบางท่านถนัดทางด้านการฟ้อนรำบางท่านถนัดทางด้านละครทางด้านนาฏลีลาอะไรต่างๆร้องเพลงอะไรต่างๆก็ช่วยกันส่งเสริม
ค่ะ
จึงทำให้เด็กๆได้มีโอกาสในการที่จะพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มกำลังนะครับ
โอ้โฮ ดีมากเลยนะคะอย่างเงี้ยแสดงว่าคือตัวของน้องๆเองเด็กที่เข้ามาเรียนเองเนี่ยก็จะได้หาสิ่งที่ตัวเองชอบเจอเพราะว่าได้ฝึกได้เห็นเพื่อนๆทำบ่อยๆแล้วที่สำคัญคือบุคลากรค่ะผอ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ครูนี่ต้องครบเลยนะคะครบเครื่องเลยอย่างในด้านของนาฏศิลป์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าชมรมที่ผลักดันในเรื่องของการแสดงออกของน้องๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
ทางโรงเรียนได้มีการวางแผนไหมคะว่าจะส่งน้องๆไปประกวดหรือว่าไปทำการแข่งขันที่ไหนบ้างคะอยากให้ผอเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ ครับขอบคุณมากครับสำหรับคำถามนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าการที่เราพัฒนานักเรียนในโรงเรียนเนี่ยมันก็เหมือนกับเราให้โอกาสทางการเรียนรู้เขาได้พัฒนาตนเองนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะสำคัญที่สุดเลยก็คือ การประเมินผลการประเมินผลหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าก็คือการสอบการเทสแต่จริงๆแล้วผมว่าการประเมินผลที่แท้จริงคือการได้ฝึกได้แสดงออกจริงๆ
อืม ค่ะ
นาฏศิลป์นี่เป็นวิชาปฏิบัติที่เห็นภาพชัดเจนเพราะการที่เราได้เปิดเวทีได้ทำให้เด็กๆได้มีโอกาสเอาความรู้เอา ประสบการณ์ที่เขาได้สั่งสมได้เรียนเนี่ยนะครับออกไปถ่ายทอดในภายข้างนอกเนี่ยให้ผู้ชมให้ใครได้เห็นเนี่ยต่างๆเนี่ยคือการแสดงออกและเป็นการประเมินผล ซึ่งตรงนี้โรงเรียนให้โอกาสเต็มที่
อืม
ที่ผ่านมาเวทีหลักของเราก็คงจะเป็นเวทีของงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนะครับ
ค่ะ
ทุกปีเนี่ยเราก็จะส่งนักเรียนเข้าร่วมโดยเฉพาะอย่างนาฏศิลป์เนี่ยมีอยู่ประมาณ10รายการเราส่งทั้ง10รายการแล้วต้องบอกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจและเป็น
อืม
ความภูมิใจของโรงเรียนแล้วก็ผมด้วยที่นักเรียนของผมที่ครูบาอาจารย์ของผมส่งร่วม10รายการเนี่ยนะครับแข่งกับนักเรียนโรงเรียนต่างๆในระดับเขตพื้นที่เนี่ยที่ผ่านมา2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา10รายการเราได้เหรียญทองทั้ง10รายการ
โอ้โฮ
แล้วเหรียญทอง บางรายการเนี่ยมันก็เป็นเหรียญทองที่เป็นเหรียญทองแห่งความสำเร็จเพราะเป็นเหรียญทองตัวแทนไปแข่งระดับภาคระดับประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นการสร้างโอกาส
อืม ค่ะ
เด็กบางคนเนี่ยนะครับพอเขาไป อยู่ในเวทีสาธารณะเวทีภายนอกเนี่ย
ค่ะ
อันดับแรกบางทีตื่นเต้นบางคนรายการแรกตื่นเต้น
อุ๊ยจริงค่ะจริงค่ะ
ไม่เคยแต่พอไปเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยบอกกับครูอย่างนี้เลยตอนซ้อมโหทำไมครูเคี่ยวจังซ้อมหนักซ้อมอะไร
ใช่ ด้วยความที่เด็กด้วยวัยเขาก็จะแบบรับเหมือนรับการความกดดันไม่ได้เท่าค่ะ
ใช่ไว พอเจอหนักๆก็ จะเริ่มบ่น พอออกไปข้างนอกกลับมาบางทีได้เหรียญทองแต่ไม่ได้เป็นเหรียญทองตัวแทนปีหน้าครูซ้อมหนูมากกว่านี้นะหนูอยากจะเป็นเหรียญทองตัวแทนละ
อืม โอ้โฮ
เพราะเราได้เปิดโอกาสได้ทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจนี่สำคัญนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะคือหนูว่าเรื่องของการผลักดันตรงเนี้ยเด็กๆเนี่ยคือสิ่งสำคัญคือว่าเราต้องหาจุดที่เขาชอบให้เจอใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วพอเขาชอบอย่างเงี้ยพอเราผลักดันเราใส่พลังไปให้เขานิดหนึ่งเขาไปได้เต็มที่ไปได้ไกลเท่าที่เราจะปูทางไว้ให้เขาได้
ใช่เลยครับ
โอ้โฮสุดยอดมากเลยนะคะฟังท่านผอเล่ามาเนี่ยก็รู้เลยว่าคือใจของคนที่เป็นครูของคนที่เป็นบุคลากรทางการศึกษาที่ต้องการให้เด็กๆเนี่ยค้นคว้าและหาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับ
อย่างทางโรงเรียนเนี่ยก็เห็นเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าคือหนูก็รู้สึกว่าโอ้โฮเด็กเก่งขนาดนี้เนี่ยทุกคนนี่เขาฝึกกันมานานแล้วเขาก็เป็นทีมเดียวกันแล้วเวลาที่เรารับเด็กเข้ามาเนี่ยเรามีการรับเด็กจาก เด็กที่เป็นถนัดความถนัดในด้านกีฬาหรือว่าด้านการแสดงอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนรับตอนแรกเข้าโรงเรียนมาเลยเปล่าคะ
ครับในส่วนของการรับนักเรียนนะครับสำหรับนักเรียนม.1 และม.4 เนี่ยเนื่องจากโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนแข่งขันสูงก็นั้นก็จะมีนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองเนี่ยให้ความสนใจมาสมัครกันมากเพราะฉะนั้นเราต้องคัดเด็กพอคัดเด็กเราก็จะมีแบ่งเด็กส่วนหนึ่งที่เป็นเด็กนักเรียนที่เป็นความสามารถพิเศษหรือเด็กโควต้า
ค่ะ ค่ะ
ของโรงเรียนก็จะแบ่งเป็นความสามารถพิเศษด้านกีฬา10 คนความสามารถด้านนาฏศิลป์ด้านดนตรีอีก10คนเราก็จะคัดเพราะฉะนั้นเด็กส่วนนี้ก็จะถูก
อืม อ๋อ ค่ะ
การคัดจากครูบาอาจารย์เขาจะมีความถนัดก็มีทักษะมีพื้นฐานที่ดี
อืม
นะครับนั่นคือกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาอยู่ในชมรมหรือทีมนาฏศิลป์ของเรา
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเด็กที่เขามีใจรัก บางทีเขาอาจจะเป็นเด็กที่เข้ามาปกติแต่เขาชอบทางด้านนี้เขาก็ไปหาครูบาอาจารย์ไปสมัครไปซ้อมไปนั่นก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งกับอีกกลุ่มหนึ่งคือเด็กที่มีแววเพราะครูเขาไปสอนตามห้องต่างๆเนี่ย
อืม อ๋อ ค่ะ
เธอคนนี้ได้ก็คุยกันพูดกันถ้าเขาชอบเขารักเขาก็กลับเข้ามาชมรมนี้ก็เลยมีสมาชิกค่อนข้างมากแล้วก็หลากหลายระดับชั้นก็จะส่งต่อบางทีพี่กับน้องก็ดูแลซึ่งกันและกันบางทีอย่างแต่งหน้าเนี่ยผมยังบอกกับครูบางทีการแสดงบางชุดเนี่ยใช้ผู้แสดงหลายสิบคนครูบาอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
4-5 คนแต่งหน้ากันไม่ทันหรอก
ไม่ทันค่ะ
เด็กแต่งหน้ากันเอง
อ๋อ
ช่วยกันเองนะครับบางทีต้องแต่งหน้ากัน ตั้งแต่ตี 4บางทีแสดง8
ใช่ๆ
โมงเช้า7
ค่ะ
โมงเช้านี่เราเห็น
อืม
กันเลยแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่า เด็กได้มีโอกาสก็เพราะว่าครูเนี่ยหนึ่งทุ่มเทและที่สำคัญครูเก่งเด็กจึงเก่ง
ค่ะ
ผมยืนยันตรงนี้เลยว่าถ้าครูเก่งๆเด็กก็เก่งเพราะอย่างน้อยการถ่ายทอดจากครูสู่นักเรียนเนี่ยมันก็จะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างเต็มที่นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้ว ครูที่นี่ทุ่มเท เวลาที่อย่างที่ผมบอกมหกรรมอย่างศิลปหัตถกรรมเนี่ยนะครับ2
อืม
ปีนี้เขาเลื่อนมา2 ปีจริงๆก็คือการยกเว้นนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์นี้แต่เขาใช้คำดีเขาใช้คำว่าเลื่อน
ค่ะๆ ค่ะ อา
ก็คือปีนี้เลื่อนจัดไปปีหน้าแล้วก็เลื่อนมา2 ปี
แล้วก็เลยอีกทีหนึ่งค่ะตามสถานการณ์โควิด
นะครับแต่ช่วงที่มีการแข่งขันกันจริงเนี่ยเหมือนที่เล่าให้คุณกิ๊ฟฟังนอกรอบว่ามีการเก็บตัวเหมือนนักกีฬาเลยนะครับครูบาอาจารย์ท่านเอาหมอนเอาเสื่อเอากับเทศหม้อไหอะไรมาทำกับข้าว
ค่ะ โอ้โฮ
พอเสร็จมหกรรมเป็นเดือนๆนะเขาก็ขนกลับผมก็ยังแซวเลยเอาขนหมดหรือยังบางที
ค่ะ ย้ายบ้านย้ายบ้าน
ใช่ นักเรียนมีหมอนมีอะไรอะไรต่างๆเขาก็ขนกันมานอนที่โรงเรียนอยู่กันอย่างเรียกว่าเหมือนเป็นแคมป์เลยเพราะทุ่ม่เทเพราะงานตรงนี้เป็นต้องทำด้วยใจแล้วก็ความรักผมถึงบอกว่าความรู้ต้องคู่กับความสุขนะครับนี่สำคัญนะครับ
<chuckles> ค่ะ คะ อืม อา ค่ะแล้วหนูว่าเนี่ยในโรงเรียนของผอเนี่ย ชมรมที่คนเยอะที่สุดนาฏศิลป์แน่นอน
ก็มีจริงๆมีหลากหลายที่ยังมีอย่างฟุตบอลฟุตซอลนี่ก็เด็กกลุ่มใหญ่เหมือนกันแต่นั้นเด็กผู้ชายก็จะอีกแนวหนึ่งนะครับดนตรีก็จะมีครับมีหลากหลายอย่างที่ผมบอกว่าที่โรงเรียนเรามีความหลากหลายในการเรียนแล้วก็การสนับสนุนเวลาผมขึ้นไปมอบรางวัลให้เด็กหน้าเสาธงเนี่ยผมก็จะบอกนะครับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อก็มีหลายชมรมเลย ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้เป็นเพียงกลุ่มหนึ่งแต่ครูเชื่อว่าเด็กที่นั่งอยู่ 3,000 กว่าคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเธอยังมีความสามารถอยู่อีกนะลองค้นดูถนัดอะไรเก่งอะไรมีความชอบอะไรบอกถ้าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์โรงเรียนสนับสนุน
อืม ค่ะ โอ้โฮ
เขาก็จะมีกำลังใจ
มีกำลังใจ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ คือหลายคนเนี่ยจะรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกันถ้าแบบ
ใช่
เราไม่ได้อยู่ในชมรมไหนเลยหรือว่าเรายังหาตัวเองไม่เจออย่างเงี้ยค่ะพอได้คำพูดแบบนี้ไปก็รู้สึกว่า
ใช่ ฮะ ฮะ
เออเรายังมีดีนะแต่เพียงแค่เรายังมองหาไม่เจอเท่านั้นเองใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยในแง่ของการที่เราเป็นผู้ฝึกสอนหรือว่าการที่เราเป็นครูผู้ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาหนูอยากถามผอว่าผอคิดว่าในแนวโน้มการศึกษาในอนาคตมันจะเป็นยังไงอะ
ใช่ ใช่ ใช่
เด็กๆเขาจะแบบว่าวิธีการเรียนแบบออนไลน์หรือว่าการได้ความรู้มาเนี่ยมันต้องมีวิธีปรับตัวอะไรยังไงไหมคะ
ครับคืออย่างที่ท่านผู้อำนวยการท่านบอกนะครับตอนนี้สถานการณ์แบบนี้
ค่ะ
มันทำให้ทุกอย่างมันก็ต้องปรับต้องเปลี่ยนไปนะครับอย่างการเรียนรู้เนี่ยเหมือนกันนะครับผมต้องบอกว่าเด็กนักเรียนยุคนี้น่าเห็นใจมากแต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของ
ค่ะ อืม
สังคมในยุคปัจจุบันที่ยังมีระบบออนไลน์เทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าผมยังคิดไม่ออกเลยว่าถ้าเป็นแบบสมัยที่ผมเป็นเด็กๆหรือพวกเราเป็นเด็กๆกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้โรคระบาดแบบนี้อันตรายแบบนี้เราอาจจะต้องงดหรือหยุดการเรียนรู้ไปเป็นปีๆแต่ณวัน
โดยที่ไม่สามารถรับจากไหนได้เลย
ไม่ทำได้ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ใช้วิธีการเรียนออนไลน์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเด็กเขาเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วแต่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
การเรียนออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้ส่งเสริมพัฒนาการในวัยที่เขากำลังต้องพัฒนาก็คือสรีระมันต้องขับเคลื่อนมันต้องเขยื้อนอยู่กับหน้าจอเนี่ยวันละ
อ๋อ ค่ะ อืม
6-7 ชั่วโมงเนี่ยมันอึดอัดมากมันอึดอัดมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราก็คงต้องใช้วิธีการอย่างโรงเรียนเนี่ยตอนนี้ก็ปรับนะครับปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีการสอนเดิมทีเรียนอาทิตย์ละ5วันตอนนี้ผมเหลือ4วันหยุด3 วัน
มันนิ่งมันไม่ได้ขยับตัวใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ครับก็ล่นเวลาเดิมคาบละ55ตอนนี้ผมเหลือ45นาทีคือเราจะไปคาดหวังให้เหมือนเดิมกับหลักสูตรหรือตัวชี้วัดอะไรต่างๆมันคงเป็นไปไม่ได้
อ๋อ ที่มาเรียนที่โรงเรียน ค่ะ
วันนี้ขอน้อยเด็กได้พัฒนาการบ้างได้มีการเรียนรู้บ้าง พอแล้วการวัดผลการอะไรต่างๆก็ต้องเปลี่ยน
อืม ค่ะ
ครูบางท่านก็ยังเต็มที่นะเพราะคือก็ตรงไปตรงมาอยากจะให้อยากจะใส่อาจารย์อย่างให้เด็กอย่างเต็มที่ก็บอกว่าบางทีเราก็ต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาสายกลาง
อยากสอนไง ค่ะ
ตึงเกินไปบางทีรับไม่ไหวมันก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ผ่อนคลายมางดการบ้านจบในชั่วโมงต้องจบในชั่วโมงนะครับก็ตรงกับนโยบายของสปทหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพอดีเลยอีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้เรียน4วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
วันศุกร์เนี่ยหยุดแต่เราก็พูดเปิดโอกาสว่าการหยุดตรงนี้หยุดเรียนออนไลน์แต่ลูกๆไม่หยุดการเรียนรู้นะเธอก็ไปแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองอะไรต่างๆสนใจอะไรก็ไปเตรียมการ
ค่ะ โอ้
ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็หยุดพักผ่อนก็จะหนักครูหน่อยผมก็เห็นใจครูเพราะมันจะไปอัดกันอยู่4วันแต่ก็ทุกคนก็ทำเพื่อนักเรียนเพื่อทุกอย่างใน
ค่ะ ค่ะ ใช่
การศึกษาให้มันดีขึ้นผมคิดว่าก็ไปได้นะครับก็ไปได้นะครับ
ค่ะ โอ้สุดยอดเลยอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการเปิดกว้างให้เด็กๆรุ่นนี้เนี่ยน่าจะต้องเป็นคนที่ต้องถูกขับเคี่ยวเยอะกว่าคนอื่นแล้วก็ได้แสวงหามีอิสระในการแสวงหาความรู้มากกว่ารุ่นอื่นๆด้วยนะคะอ่ะสุดท้ายแล้วค่ะเราคุยกันแป๊บเดียวเวลาจะหมดแล้วนะคะ
ครับผม
สุดท้ายนี้อยากจะให้ผอ.ทั้งสองท่านฝากถึงคุณผู้ชมสักเล็กน้อยนะคะเริ่มที่ผอ.ป้องก่อนเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นต้อง ขออนุญาตขอบคุณ สถาบันการศึกษา หรือว่าผู้ปกครองหรือแม้แต่ผู้บริหารโรงเรียนต่างๆที่มาร่วมกิจกรรมในเดือน กรกฎาคมครับในรายการเยาวชนคนสร้างสรรค์ โดยใช้ช่องทางสถานีวัฒนธรรม ซึ่งผ่านช่องทางออนไลน์ ทั้ง YouTube และ Facebook ก็ทางกรมส่งเสริมทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะฮะ ก็อยากจะเรียนเชิญ น้องๆหรือเยาวชน ทั่วประเทศหรือแม้แต่ใน ชมรมกลุ่มต่างๆเข้ามาแสดง ศิลปวัฒนธรรมทั้งร่วมสมัยทั้งนาฏศิลป์ดั้งเดิม โดยเรามีพื้นที่ให้น้องๆมาเล่น แสดงใน รายการเยาวชนคนสร้างสรรค์ครับก็ต้องขอฝากช่องทางสถานีวัฒนธรรมไว้สำหรับผู้ติดตามออนไลน์ซึ่งสถานการณ์ช่วงนี้ผมว่าการรับชมทางออนไลน์เป็นสิ่งที่น่าจะช่วย แก้ปัญหาเรื่องโควิดได้ด้วยครับขออนุญาตขอบคุณครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะผอ.วิธานค่ะ
ครับก็ทิ้งท้ายตรงนี้นะครับผมขออนุญาตที่จะได้ ชื่นชมในฐานะที่เป็นหน่วยราชการเหมือนกันนะครับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยนะครับก็เป็นหน่วยงาน สังกัดกระทรวงวัฒนธรรมที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมให้ จรรโลงอยู่ได้ในสังคมผมเชื่อว่าศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยคือพื้นฐานที่สำคัญของ การเป็นชาติเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติเพราะฉะนั้น ณเวลาสถานการณ์แบบนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมไม่ได้ นอนใจเลยกับการที่จะหยุดคือถ้าเป็นบางหน่วยงานก็อาจจะอ้างสถานการณ์นี้แล้วก็ไม่ทำอะไรก็ได้แต่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ใช้ช่องทางต่างๆที่สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ YouTube หรือ ช่องทางเผยแพร่สื่อสารต่างๆเพื่อให้เยาวชนเพื่อให้การเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมได้ดำเนินต่อไปอย่างไม่ขาดตอนตรงนี้ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง แล้วมันไม่ใช่เป็นอานิสงส์แค่เรื่องของการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมให้จรรโลงอยู่ในสังคมไทยนะครับแต่มันเป็นการเปิดโอกาสเปิดเวทีให้ลูกๆนักเรียนนะครับเยาวชนได้มีเวทีในการแสดงออกในช่วงวิกฤตตรงนี้ด้วยก็ต้องขอชื่นชมและขอบคุณทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านผอ.แล้วก็ขอบคุณทางท่านพิธีกรด้วยที่วันนี้ให้โอกาสกับรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพวกเราทุกคนนะครับทั้งท่านผู้ชมทางบ้านทั้งผู้ปกครองลูกๆนักเรียนทุกคนเราจะช่วยกันนะครับในการรักษาวัฒนธรรม รักษาธรรมเนียมประเพณี รักษาการแสดงศิลปวัฒนธรรมของไทยให้จรรโลงอยู่ในโลกใบนี้ เพราะผมเชื่อว่าศิลปวัฒนธรรมไทยคือสิ่งที่งดงามที่สุดในโลก ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะวันนี้โอ้โหได้ร่วมพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการทั้งสองท่านนะคะแล้วก็เราได้เห็นแล้วนะคะว่าวิสัยทัศน์หรือว่าในแง่ของการพยายามที่จะส่งเสริมเด็กๆเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะคุณผู้ชมคะต่อให้น้องๆเยาวชนหรือว่ากลุ่มศิลปินจะพยายามแสดงได้ดีแค่ไหนแต่ถ้าปราศจากคนชม คนที่รับชมคนที่คอยส่งกำลังใจมาให้มันก็ถือว่าการที่เขาทำเนี่ยมันไปไม่ถึงฝันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอยากจะประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะคะว่าสิ่งที่เราพยายามทำมาสิ่งที่เราพยายามสร้างแล้วก็สร้างตัวตนของเด็กๆให้มุ่งไปสู่เส้นทางที่เขาชื่นชอบอย่างเช่นเรื่องของศิลปินเรื่องของการแสดงออกบนเวทีต่างๆถ้าหากว่าปราศจากคำชื่นชมหรือว่าการที่จะมีกระแสตอบรับจากผู้ที่ได้รับชมแล้วนะมันก็เหมือนกับว่าส่งพวกเขาไปไม่ถึงฝันอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันสักเล็กน้อยกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์กันเข้ามาอย่างน้อยเราได้เห็นถึงกำลังใจดีๆที่เราส่งต่อไปสู่กันและกันสร้างความสุขให้กันและกันในช่วงเวลาสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกท่านได้ส่งพลังบวกแล้วก็เราจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยกันนะคะและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.ทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะช่วงท้ายรายการของเราในวันนี้อย่าลืมนะคะเดี๋ยวเราจะมีพิธีมอบรางวัลนะคะให้กับโรงเรียนที่ได้รับการชนะเลิศนะคะอย่างโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้กุ๊กกิ๊กแล้วก็ผอ.ทั้งสองท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ